ผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์มากนะครับ เวลาผมขับรถเนี่ยผมไม่มีตัวที่มันวางโทรศัพท์ เวลาผมเอาวางไว้ที่ตักมันก็จะชอบร่วง แล้วเวลาชาร์จนะครับ สายชาร์จเนี่ยมันคลุงคลังนะครับ เวลาจะหยิบออกมาใช้งานเนี่ยสายก็ตึงเปี้ยหลุดปุ๊บ เวลาที่ผมจะดูแผนที่ดู map นะครับ ผมไม่มีตัววาง ผมก็ต้องถือแบบนี้ เมื่อลงรถนะครับ มันอยู่ที่ตักแบบนี้แล้วก็ลุกเลย พอลุกปุ๊บนะครับ โทรศัพท์ร่วงลงพื้นปึ้ง เรียบร้อยครับ จอแตกครับนั่นแหละครับคือปัญหาใหญ่ของผมนะครับผมเลยต้องการที่จะแก้มัน ผมเลยเลือกของที่มันมีคุณภาพแล้วก็ของที่ดีไปเลย เวลาเขาเสียบได้มาตรฐานแล้วก็แข็งแรงใช้ได้เลยนะครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ AUNZA THAILAND นะครับวันนี้ผมอยู่กับสินค้าของ PEAKDESIGN นะครับวันนี้ผมหยิบมาด้วยกัน 2 ชิ้นนะครับตัวนี้นะครับเป็น Wireless Charging ที่สำหรับไว้ติดกับรถแม่เหล็กเขานะครับออกแบบดีไซน์มาให้มันแข็งแรง ซึ่งเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับแล้วมันก็ชาร์จไปในตัวด้วย เพราะว่าตัวนี้มันเป็น Wireless Charge แต่ผมไม่ได้เอามาอย่างเดียวครับผมเอาเจ้าตัวนี้มาด้วยเป็น Universal Adapter นะครับมาใช้งานกับ Adapter ตัวนี้ผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์มากนะครับเวลาผมขับรถเนี่ยผมไม่มีตัวที่มันวางโทรศัพท์ เวลาผมเอาวางไว้ที่ตักมันก็จะชอบร่วง แล้วเวลาชาร์จนะครับสายชาร์จเนี่ยมันคลุงคลังนะครับเวลาจะหยิบออกมาใช้งานเนี่ยสายก็ตึงเปี้ยหลุดปุ๊บ เวลาที่ผมจะดูแผนที่ดู map นะครับผมไม่มีตัววาง ผมก็ต้องถือแบบนี้ แล้วเวลาผมจะดู YouTube นะครับผมก็ไม่มีที่วางเหมือนกันบางทีก็ต้องถืออย่างนี้ดูไปก็อันตรายด้วยนะฮะปัญหาใหญ่ของผมเลยเมื่อลงรถนะครับมันอยู่ที่ตักแบบนี้แล้วก็ลุกเลย พอลุกปุ๊บนะครับโทรศัพท์ร่วงลงพื้นปึ้ง เรียบร้อยครับ จอแตกครับนั่นแหละครับคือปัญหาใหญ่ของผมนะครับผมเลยต้องการที่จะแก้มัน ผมเลยเลือกของที่มันมีคุณภาพแล้วก็ของที่ดีไปเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ มีคู่มือที่ต่อกับช่องจุดบุหรี่นี่ครับเป็น Type C ครับสาย Type C to Type C ครับตัวล็อกสายไฟ 3 อัน 3M สำรองแล้วก็เป็นแอลกอฮอล์เช็ดครับ Car Mount ตัวนี้นะครับเป็น wireless charge ในตัวเสียบ Type C นั่นเองนะครับส่วนด้านที่ไปติดกับรถนะครับเขาเป็น 3M แบบเหนียวๆแบบนี้ก็คือติดแบบถาวรไปเลยแต่ก่อนที่เราจะไปติดตั้งที่รถนะครับผมขอแนะนำตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็น Universal Adapter เป็นแม่เหล็กที่เหนียวมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันก่อนไป เป็นบล็อกที่จะเอาไว้ติดกับเคสโทรศัพท์นะครับแอลกอฮอล์ไว้เช็ดเคสนะครับตัวนี้ครับ Universal Adapter นะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เคสโทรศัพท์ iPhone ใช่ไหมครับเราก็จะเอาเขาหน่อยมาติดตรงนี้เอาเจ้า Universal Adapter ตัวนี้มาวางเอากระดาษตัวนี้นะครับมาแกะกาวออกด้านหลังแบบนี้นะครับพอแกะออกเสร็จก็มาคว่ำให้มันตรงกันมันจะมีขีดให้บอกทั้งหมด4มุมด้วยกันนะครับจากนั้นนะครับลอกกาวออกนะครับแล้วก็ติดลงไปเลยกดไว้30วินาทีครับก็จะได้เคส Magnetic Adapter สารพัดประโยชน์แบบนี้แล้ว อุปกรณ์ของ PEAKDESIGN นะครับมีหลายอย่างมากๆเลยนะครับที่จะมารองรับกับ Universal ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันไป ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ไว้ติดตั้งกับจักรยานนะครับ เป็น Out Front Bike Mount V2 นะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ คือ Mobile Wallet ครับ เอาไว้ใส่เงินใส่บัตรใส่อะไรได้หมดเลย ตัวนี้เป็น Wall Mount ครับ เราเอาตัวนี้นะครับไปติดตั้งตามบ้านนะครับ ต่างๆ ในจุดๆที่เราต้องใช้เวลาอยู่ตรงนั้นนานๆนะครับติดได้ทุกที่เลย และอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆเลยตัวนี้เลยครับ เป็น Wireless Charge Stand นะครับ เวลาเราทำงานไปด้วยเล่นคอมพิวเตอร์ให้โทรศัพท์มันชาร์จแบตไปในตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Mobile Tripod ครับ มี 3 ขาแบบนี้ สามารถวางโทรศัพท์ที่ไหนก็ได้ ตัวนี้คือ Creator Kit ครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกับนักเซลฟี่ ตัวนี้เป็น Motorcycle Mount นะครับ ผมอยากได้เหมือนกันตัวนี้เอาไว้ติดมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ต้องกลัวร่วงเลย และตัวนี้นะครับเป็น Everyday Case iPhone นะครับที่ผมบอกว่าเป็นเคสที่ดีที่สุดในโลกเลย ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ Universal ตัวเดียวตัวนี้นะครับ ไปได้รอบโลกเลย ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่รองรับนะครับ ก็คือของ PEAKDESIGN เดี๋ยวผมจะทำการติด Wireless Car Mount ตัวนี้นะครับ ไปติดที่รถกันเลยไปเอาแอลกอฮอล์ที่เขาให้มานะครับ เช็ดทำความสะอาด จากนั้นนะครับก็ลอกกาว 3M ออก แล้วก็ติดลงไปแบบนี้กดไว้ 30 วินาทีเหมือนกันครับ เราเสียบสายไปแล้วเราก็ไล่เก็บสายมาตามคอนโซลแบบนี้นะครับ เพื่อจะซ่อนสายให้มันสวยงามนิดนึง ก็เอาไปเสียบเข้ากับช่องที่จุดบุหรี่แบบนี้ครับ จากนั้นนะครับผมก็เอาโทรศัพท์นะครับมาลองชาร์จดู โอ้โห เหนียวแน่นเลยนะฮะ เวลาเขาเสียบเข้าไปเนี่ยเขาก็จะชาร์จขึ้นแบบนี้เลย เป็นที่ชาร์จที่ได้มาตรฐานแล้วก็แข็งแรงใช้ได้เลยนะครับ เวลาจะไปไหนจะขับรถนะครับ ดู GPS หรือว่าจะทำอะไรดูทีวี ดูบอล ดู YouTube ดูได้เลย และถ้าใครสนใจอุปกรณ์ของ PEAKDESIGN แบบที่ผมทำให้ดูวันนี้นะครับ ก็เข้าไปที่นี่เลยนะครับ intrendmall.com นะครับเขามีอุปกรณ์หลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์ เป็นกระเป๋าเดินทาง เป็นกระเป๋าแคมปิ้ง อุปกรณ์กล้อง ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปเลือกหาเลือกดูกันนะครับ อุปกรณ์ที่ท่านต้องการเนี่ย มันมีให้เลือกอยู่แล้วนะครับ ไป
AUNZA。